เออแหม ไอ้ฝ้ายมันไม่มาหรอก มันพูดไปอย่างนั้นแหละ
ถ้าแอลก็อยากให้หลานก็มากันแล้วแต่แอล กันแล้วแต่แอล เพราะว่าถ้าแอลย้ายที่นอนแล้วอีเมียวตึมมานี่
ย้ายไปอยู่ไหนอีกอะ
อยากให้อยากให้มาไหมล่ะ อ่ะเหมียวไม่อยากให้มาไหมล่ะ
อันนี้ของฉันใช่ไหม แล้วของเธอล่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วไปยุ่งอะไรเขาล่ะ กระเป๋าใครกระเป๋ามันสิแม่ยุ่ง
อะไร
ยุ่งกับซอเหรอ
ยกกับซอเหรอ
แหม
เหมียวว่าอยากให้มาก่อน
ข้าวพอไหม
อาชี
โนโนโนเขาถามว่าอยากให้มาหรือเปล่าให้ฝ้ายมาหรือเปล่า
วันนี้วันนี้งานอดิเรกเหรอ
เออ ไอ้นี่งานอดิเรก
เราอยู่เราเย็นแล้ว
อดิเรกไปทำอะไร
ก็เหนื่อยนะ
ยาย
อ่ะว่าแล้วกำเดิมเดิม
เก็บรถ งานอดิเรกเก็บรถ
ถึงก็จะกินปั๊บเลย
ป้อนรอกันได้ไม่เจ้าแล้ว
ว่าทำไมไม่ตำ
แล้วเวลาป้าต่ำมาลำก็เดือดร้อน
แล้วไปไหนอีกอะเซฟ
ผมจะไปห้อง
ป้อนรอกันหลายคน
เขาจะไปไหน
เบลตามตาม
ตามพริกตามพริกตามพริกอะไรนะ
ตามเลยเบล
รถ
เนี่ยเลื่อนแล้วเด้อมันหัวกันเลยนะ จะลืมเลยนะ
ครับตัดเลย อืม ดูนะอ่ะ ตัดเออ ใจยังไงใจแดง
อะไร
แต่ว่าว่าแต่แดงๆเนี่ย
ตัวยา
ขายมาเถอะ
เขาจะทำเองเนาะใครจะมา
เอ้ยดู
บอกได้ว่าไอ้มาขายเอามาขายเท่ากัน
รู้
เอ้ย
ก็ไป
ตรงนี้
กาดทุกวัน ไปท่องเที่ยว กาดท่องเที่ยว
ปลาสวาย
กระตุกอะ
ผักกาดขาวเหลือไม่ใช่เหรอ ผักกาด
นี่ตู้เย็นนะ มาไหม
พี่เขาไม่กินหมด
พี่เขากินมาแล้ว
จานจาน
พี่แอนกินมาแล้ว
จาน
อืม
อืมไปเลย
ไปไหน
ประกาศห้องนี้วะ
ไม่เหรอ พูดดังๆนะเจ๊
ไม่ค่อยได้ยินหูมันอื้อมันหิวอยู่
หูแห้งเลย หูทำไรเลย
อืม
หูปานนันวะ ไม่นอน หิวว่าสั่นตัว เสียหิวดิ เตี้ย พี่เตี้ย
เออ
กินส้มตำเนี่ย
อ่าเดี๋ยวกินก่อนเลยกินก่อนเลย
เนี่ยคนหนึ่ง
อย่าเพิ่งล้างเลย เดี๋ยว ตัวไม่อิ่มดูน้ำอิ่ม
ไม่ล้างรถ
ไป
ไม่ต้องล้างเลยเดี๋ยวตัดอีกจะอยาก
เลิก
โอ้พ่อ
ดูแลเนาะ
เสียบไรดิ
เชียบไรเจ๊
กินมันโคกข้อถวยไปแล้ว
โอ้
เสียบไร
เหมือนเหมือนเพื่อนหนูอ่ะ อันมันกินแกงโนน่ะกินแกงโนอ่ะกินสี่ห้านอนโรงพยาบาลสองคืนเลย
ห่วย
ตายปวดเนื้อปวดตัวบดกันว่ะนอนเจอมะเขือสองกระปุกว่ะ
กินบักย่องแล้ว
มันกินมันกินโคกก็กินโคกหินนะมันกินโคกไม้
อันนั้นเขาเลยกินบักย่องแล้ว มันจะได้เขาโรงพยาบาลนั่นไหม เขาเนี่ยที่อาจารย์เนี่ยตัดน้ำเลือดได้เสียดิ ไม่ได้แล้วนะจะสูบอะไร
เจ้าน้ำปลามาด้วยเด้อข้าวตักมาแล้วอ่ะ
เอาตักมาแล้วเซฟ
หมอย บอกว่านั่นนะ
เอาน้ำปลามา
อ่ะพี่เอ๊ะ
เออเออ
เดี๋ยวรถกันแดงก็ไปจอดที่กูอีกเหรอ กูรถกันแดง
เปิดเกียร์สามนี่
หน้าบอก หน้าบอก
ผ่อน
เอาดิน้ำปลาเทียบไปดู น้ำข้าว
เอาพี่แอนมากินเลย
เออเออ
รถยนต์บ่ คันไหนวะ
อันนี้มีอันหลังคา
จานเอาเก้าอี้มากเบิ้ลหรอวะ
เนอะ
มันบอกว่าเกินมาฝากที่อีนี่
มันหลายเทื่อแล้วมันโกหกมันบอกว่าตังอยู่กับเมียมัน เดี๋ยวยังไม่กลับเดี๋ยวจะมาจ่ายมันบอกอย่างนี้มันสองรอบแล้วของหนูอ่ะ
นะ มันเขาเก็บเงินกูคนอยู่นะมันมามาให้คน